สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา
พวกเรา True AF6 ค่ะ
True AF6 ครับ
ผมออฟครับ
แอนค่ะ
ซานี่ครับ
แม็กครับ
ไม่ใช่
แม็กครับ
ค่ะ
ถูกแล้วครับ
พวกเราก็ขอฝากคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะ ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีมี 2 รอบรอบ
รอบแรกนะครับบ่ายโมง
เฮ้ยบ่าย 2
ทุ่มครับ
แล้วก็มีอีก 3 ภาค
ใช่แล้ว
ครับผม
ที่
ที่จังหวัดอุดรธานี
วันที่
14 พฤศจิกายน
ต่อมา
เย้
สุราษฎร์ธานีวันที่ 21 พฤศจิกายนค่ะ
ครับแล้วก็ที่สุดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่วันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ
แต่ว่าเรารู้หมดแล้วว่าเราจะไปคอนเสิร์ตที่ไหนอะไรวันที่เท่าไหร่
ฮะ
แต่ชื่อคอนเสิร์ตเราล่ะ
ใช่
เราชื่อคอนเสิร์ตเราชื่ออะไรพี่ออฟ
The Deja Vu
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย
แม้ว่าก็ใช่นะ
บ้าแอนว่าเดบิวตองส์อ่ะพี่แม็กอะ
พี่ว่ามันยังไงนะ The Terminal มา
อะไร <laughs> อะไรนะ
The Terminal
<laughs>
The Deja Vu
ไม่ใช่เดบิวตอง
The Terminal
Deja Vu
ไม่ใช่ เดบิวตอง
เชื่อใครเชื่อใครคิดแล้วกัน
เชื่อแอนเชื่อแอน
เชื่อแม็กหรือเปล่าแม็กดูน่าเชื่อถือนะ
Deja Vu Deja Vu
Terminal Terminal Terminal
อ่ะถ้าอย่างนี้นะครับ
เราคนตอบกันไม่ถูกแล้วแหละ
เรา
ต้องพึ่งทุกคน
ใช่ต้องให้พวกคุณตอบมาแล้วกันว่าคืออะไรกันแน่
ใช่ครับแล้วติดตามได้ที่ www.thaipr.net นะครับ
นะตอบกันมาเยอะๆนะคะ
จ้า
ครับ
บ๊ายบาย
เดจาวูเดจาวู
เดบิวตอง
Terminal จริงๆ
เดบิวตอง บอกว่าเดบิวตอง
Terminal The Terminal
เดบิวตอง
อ้าวแต่ The Deja Vu Debutante หรือ The Terminal เอ้ย Terminal เชื่อใครก็ลองทายกันเข้ามานะจ๊ะ สำหรับผู้โชคดีที่ตอบถูก 5 ท่านก็เตรียมรับของที่ระลึกจากน้องๆ AF6 ได้เลย ติดตามกติกาการร่วมสนุกได้ที่ www.thaipr.net ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ไม่มีใครรู้มากกว่าว่าคนอย่างฉันเป็น